ไขข้อความลับของจักรวาล แสงนำภาพจากอวกาศมาให้เราเห็นได้ยังไง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์ของจักรวาล ประตูสู่ความลึกลับของเอกภพ หากเพื่อนๆเคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และทึ่งไปกับดวงดาว เราก็จะได้เห็นความงามอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลไปแล้ว แต่เคยสงสัยบ้างไหมครับว่า เราสามารถมองเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ยังไง วัตถุที่อยู่ไกลเหล่านั้นเล่าเรื่องราวอะไรบ้าง ให้เราได้ฟังผ่านแสงของมัน ติดตามชมนะครับ เพราะเราจะไปไขความลับที่แสงนำภาพจากสุดขอบของอวกาศมาสู่หน้าบ้านของเราโดยตรง วันนี้เรากำลังจะออกเดินทางอันน่าตื่นเต้น เพื่อทำความเข้าใจว่า แสงจากระยะทางหลายพันล้านปีแสง สามารถนำภาพอันน่าทึ่งของจักรวาลมาให้เราเห็นได้ยังไง และถ้าเพื่อนๆสนุกกับการแก้ไขปริศนาของจักรวาล อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเข้าร่วมการชุมชนผู้หลงใหลอวกาศของเราด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่พื้นฐาน แสงไม่เพียงแค่ส่องสว่างให้กับวันของเรา หรือทำให้เราเห็นโลกใบนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นสื่อกลางที่นำพาข้อมูลไปทั่วทั้งอวกาศอันกว้างใหญ่ แสงจากดวงดาวนั้น ออกเดินทางไกลในอวกาศ ซึ่งอาจใช้เวลานานหลายล้านปี หรือหลายพันล้านปีกว่าจะมาถึงเรา เพื่อเก็บภาพข้อความเหล่านี้ เราใช้กล้องโทรทัศน์ ซึ่งเป็นเลนส์อวกาศของเรา เครื่องมืออันน่าทึ่งเหล่านี้ช่วยขยายแสงจากวัตถุบนท้องฟ้าที่อยู่ไกล ทำให้เราสามารถมองเห็นกาแล็กซี่ ดวงดาว และดาวเคราะห์ได้ไกลเกินกว่าที่ตาเปล่าจะมองเห็นได้ แต่มันไม่ใช่แค่การมองเห็นเท่านั้น มันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ซึ่งแสงทุกโฟตอนล้วนแบกความลับของจักรวาลไว้ด้วยกัน นักวิทยาศาสตร์สามารถค้นหาวัตถุธาตุที่มีอยู่ตามดวงดาวต่างๆ ด้วยอุณหภูมิของกาแล็กซี่ หรือแม้กระทั่งการมีอยู่ของดาวเคราะห์ที่อาจจะคล้ายโลกได้ ด้วยการวิเคราะห์แสง มันเหมือนกับว่าแสงแต่ละลำนั้นเป็นชิ้นส่วนปริศนาของภาพจักรวาล แสงที่เรามองเห็นจากกาแล็กซี่ที่อยู่ไกล เริ่มเดินทางมาตั้งแต่ก่อนที่มนุษย์จะเริ่มเดินบนโลก บางดวงนั้นอาจมาตั้งแต่ยุคบิ๊กแบงเลยทีเดียว การสังเกตแสงนี้ เราเหมือนกับกำลังมองย้อนกลับไปในอดีต เห็นการกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาล ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและกล้องโทรทัศน์อวกาศ เช่น กล้องฮับเบิล ซึ่งเราสามารถมองเห็นจักรวาลได้อย่างละเอียดสวยงาม ตั้งแต่โครงสร้างอันซับซ้อนของกาแล็กซีที่อยู่ไกล ไปจนถึงความงามอันทรงพลังของซูเปอร์โนวา ภาพเหล่านี้ไม่เพียงแค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นเบาะแสที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์คลี่คลายความลึกลับของจักรวาล และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับนักเดินทางอวกาศ ครั้งต่อไปที่เพื่อนๆมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน โปรดจำไว้ว่าเราไม่ได้มองแค่ดวงดาวเท่านั้น แต่เรากำลังเห็นประวัติศาสตร์ ความสวยงาม และความลึกลับของจักรวาล ซึ่งทั้งหมดนี้สื่อสารมาถึงพวกเราได้ผ่านจากแสงนั่นเอง หากเพื่อนๆหลงใหลในความมหัศจรรย์ของจักรวาล และต้องการสำรวจเพิ่มเติมในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ จนกว่าจะพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย